ชวิงสวัสดีค่ะ ตกใจหน้าสดกันเป็นประจำไปตามๆกัน มาพบประชาชนหน้าสดอีกแล้ว โดนเพื่อนๆพี่ๆแบบว่าคอมเมนต์แบบว่าตกใจหน้าสดก็ต้องตกใจกันไปอ่ะนะจ๊ะเพราะว่าเราจะมารีวิวเครื่องสำอางตัวใหม่ เป็นตัวไหนพูด นี่จ้ะอ่า Maybelline New York บี บี Super Cover เอส พี เอฟ เอา ห้าสิบบวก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 โอ้ยบวกหลายโพด บี บี เบ บี บี เบ บี บี Bare Skin Look Now with Super Coverage โอ้ยอะไรจะเลิศอะไรขนาดนั้นล่ะ เราก็ต้องมาพิสูจน์กัน เงินไม่มีดีแต่ซื้อเครื่องสำอางนะจ๊ะฉันบอกเลยอันนี้ไปได้มาจากวัตสันเอ่อปกติราคาปกติมันสองร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่าวัตสันมันให้มีโค้งมีโค้ดอะไรก็ไม่รู้ลดเหลือร้อยเก้าสิบเก้า จะช้าอยู่ยายเงินก็ไม่มี ซื้อสิคะคุณก็ได้มาเป็นสีนี้ เห็นเปล่า medium สองเออ วันนี้ต้องดูสภาพหน้ากันก่อนนะจ๊ะ คือสิวแกะเพิ่งหายมือบอลไง เออ นี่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 เรามาดูกันนะจ๊ะว่าเราทาแล้วมันจะเป็นยังไง โอเคมา โอ้ หน้าบวมมากกินเยอะ ไปเริ่มเลย พูดมาก ก็สี medium ก็จะเป็นประมาณนี้ เออ ประมาณนี้ อือฮึแล้วก็บีบออกมาอีก เออเนี่ย วันนี้ใส่เสื้อแขนยาวจ้า เพราะว่า หนาวแล้ว โอ้ฉันรีบใส่เสื้อเสื้อแขนยาว ฉันกลัวไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวแก ฉันกลัวแบบว่า หน้าหนาวมรไม้หายไปก่อน โอเคซูมแบบซูมแบบ manual เนาะ ก็ทาลงไปเลย ใช้มูลแล้วอันนี้ลงไมจะไลเซอร์ลงไปแล้วนะที่จริงอะนางบอกว่านางไม่แบบเป็นอะไรวะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอ่านไปด้วย นางบอกว่านางเป็นแบบ eight in one เป็นแบบแปดประโยชน์ในหนึ่งประการว่ะซานกติคากูดนางขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นน้ำเนี้ยเออ ก็อันแรกมาดูที่เขาเคลมมาแล้วกัน อันแรก perfectly cover imperfection ก็จะแบบประมาณแบบว่า ปกปิดออกมาแล้วก็ก็สิให้ผิวที่แบบว่า perfect สว่างสั่นไป เออ hide pores ก็คือซ่อนแบบว่า รูขุมขนอันใหญ่หลวงของคนที่ให้คนลงไปนอนในรูขุมขนได้ใช่ เออ ลงแรงไปไหมล่ะเพิ่งเลยเออที่จริงควรเบาๆมือนะคะ เดี๋ยวหน้าเหี่ยวโดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยหน้าฉันแบบ โอ้หนาเปลี่ยนไปตามเทศกาลเลยเนี่ย อ่ะอันนี้ครึ่งหนึ่งก่อนเนาะเนี่ยครึ่งหนึ่งโอเคปะครึ่งหนึ่งเดี๋ยวฉันเอากระจกมาไว้ข้างบนดีกว่าจกลูกแม่ต้องการจกเอานี่นี่ครึ่งหนึ่งนะนี่สี medium คือสีมันจะมีสองสีสีหนึ่งเบอร์หนึ่ง neutral สีเบอร์สอง medium ว่าสันก็ต้องใช้สี medium อะเนาะดูผิวด้วย เราเป็นคนผิวแทนจ้ะไม่ใช่แทนอะไรนะแทนที่จะสวย <laughs> ก็เนี่ยครึ่งหนึ่งก็จะเห็นตามนี้เลยเป็นไง อันนี้หน้าสด อันนี้หน้าทาแล้วเนี่ยรอยสิวที่ตอนแรกๆเห็นนางก็จะปกปิดได้แบบ พอประมาณอะนะความคิดอะนะน่าจะแบบพอประมาณ คือแบบปกปิดได้แบบพอเนียนเพราะว่าช่วงเนี้ยบอกเลยว่าฉันหาอะไรที่แบบว่าไม่อยากลงรองพื้นไม่อยากลงหนักๆเป็นแบบว่างานผิวแต่ว่าไม่โชว์หน้าสดพอไม่โชว์ไม่ได้นะจ๊ะบอกเลย ถึงข้อไหนแล้วนะ ถึงข้อสองแต่โอ้เพิ่งได้ข้อสองหนึ่งเดี๋ยวแต้มไปก่อน ข้อสองเตะเดี๋ยวนะคุณเด้อถ่าก่อนเด้อขอแต้มไปก่อน ใช้นิ้วลงเด้อชัดนะเดี๋ยวยังไม่ได้ใช้อย่างอื่นนี่เพิ่งใช้ครั้งที่สองเองมั้งตอนแรกก็จะมาแบบว่า first impression เปิดให้ดูครั้งแรกเด้แต่แรกๆอ่ะ อ่ะก็บันทีนี้เด้อเกลียได้บันนี้เด้อข้อสาม ข้อสามก็จะเขาบอกว่า all day wear ว่าซานบอกว่าติดทนทั้งวัน อันนี้ก็ต้องดูนะจ๊ะว่าติดทนหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปลองกันว่า มันจะติดทนเปล่าติดทนเปล่าหนู รู้สึกว่าลงข้างนี้เยอะไป ข้อต่อไปนางบอกว่า block ยู วี ray with เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ก็ ไม่ต้องทากันแดดว่างั้นไป กับบีบีนะเนาะเขาก็เคมาว่าลงอย่างเดียวแล้วก็ได้เบิร์ดวางสั้น ข้อต่อไปก็นางบอกว่า protect skin from pollution ว่าไปมลพิษ เป็นยังเป็นเป็นแมสบอก เป็นหน้ากาก เป็นหน้ากากกันมลพิษเวอร์ชั่นเครื่องสำอางวาซานลด ข้อต่อไปนางบอกว่า bright brighten skin ทำให้หน้าสว่างกระจ่างเป็นหลอดไฟนะจ๊ะ โอ้ยานเดี๋ยวของ กลัวตัวเองนะคะ ก็ ข้อต่อไปข้อเจ็ด seven smooth smooth กลัว skin ทำให้หน้าแบบว่า แบบ นุ่มแดกได้เป็นสมูทตี้ไม่ใช่คนละคนละอัน อ่ะทาออกมาก็จะได้สองสองข้างละแบบนี้ เห็นไหม เป็นแบบนี้ อันนี้จะทาเยอะหน่อย แต่ว่าอันนี้คืออันนี้แต้มมาจากหลังมือก็เลยได้เท่านี้ แต่ว่าอันเนี้ย ลงทาลงหน้าเลย มันก็ได้แบบออฟ finish ออกมาตามกันอยู่นะ เออ มันขึ้นอยู่กับการลงด้วยนะเนาะ ถ้าอยากได้บางๆก็เอาแตะลงมือก่อน แต่ถ้าอยากได้แบบว่าทีเดียวจบงานหนาต้องมาก็เอาลงหน้าเลยจ้ะ ซึ่งข้างนี้มันหนาแล้ว ฉันก็ต้องลงอีกข้างนึงให้มันเท่ากันนะเนาะจะไม่จังซานไม่ใช่เป็นอีดางไหมหมาอีดางไหมสู หมามันจะมันจะเป็นหมาอีด่างแถวบ้านเรียกอีด่าง เรียกให้แบบไฮโซเป็นพันธุ์ฝรั่งหน่อยก็จะเป็นแบบดาเมเชียน เกิดทันกันไหมเกิดทันกันไหมไม่แก่จริงไม่ทันหมาดาเมเชียนนะจ๊ะฉันบอกเลย หมาจุดๆฮิตมากสมัยฉันฉันบอกเลยใครมีแบบ <gasps> oh my god ไฮโซ ไปต่อข้อสุดท้าย the last one even skin tone ก็คือ ได้ทุกสีผิวนางวางสั้นนางวางสั้น ก็ อันนี้ไม่รู้นะนะ ก็ต้องลองดูก่อน ส่วนตัวคิดว่าอาจจะวอก แต่มันก็อาจจะไม่วอกนะเข้าใจปะคือ
No.
ไม่เข้าใจฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> ก็คือมันอาจจะแบบ คือถ้ามันเซ็ตแล้วมันอาจจะเข้ากับสีผิวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่น่าจะวอกนะ แต่ดูหน้ากับคอก่อน เออ เนี่ยนะ อันนี้นะ อันนี้ก็ อันนี้นะ อันนี้ก็เดี๋ยวพอเลิกเล่น ก็จะประมาณนี้ เป็นไง เป็นไง เป็นไง
Awesome!
ตอนเนี้ยคือเป็นคนผิวแห้ง เดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็มัน แต่ว่าณตอนเนี้ยที่อากาศเย็นขึ้นบอกเลยว่าหน้าแห้งหมู มากหน้าแห้งมากอืมคันก็เลยทาสกินแคร์ลงไปก่อน แล้วก็ทาอันนี้ เออเนี่ยมันก็ได้อยู่นะ ได้ไหมฉันยังไม่มองกล้องยังไม่หัดให้ชินอยู่นะพึ่ง มันก็ได้อยู่นะ เนี่ย เออ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ หน้ากับคอ เดี๋ยวคอใช้อื่นทาดีกว่า เปลือง <laughs> งกไง เออ ก็ส่วนตัว คิดว่าน่าจะโอเคอะนะสำหรับการปกปิด ก็ถ้าลงคิดว่าน่าจะโอเคสำหรับการปกปิดสำหรับรอบแรกที่ลงไป เพราะว่าไม่ไม่ชอบแต่งหน้าหนา เออชอบเป็นคนแบบผิวๆแต่เนี้ยคราวนี้มันลงหนาหนาก็ได้บางก็ได้ความคิดอะนะเออ ก็น่าจะโอเคแหละ ส่วนตัวนะ personally in my opinion you know โอเค อีบ้า ก็เหมือนจะไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ก็ได้ แต่จะลงจ้ะเพราะไม่ได้งานใต้ตาขาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันจะติดยาขึ้นมาทันที ถ้ามันไม่ลง ก็เดี๋ยวไปแต่งหน้าไปอะไรให้เรียบร้อย แล้วค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ โอเคปะโอเคเนาะ ไม่โอเคก็ต้องโอเคคือจะไปแล้ว โอเค รอแต่งหน้าเสร็จพอดีแสงฉันหมด แสงสุดท้ายฉันหมดไป แต่งทีไรมืดตลอด ก็มาสรุปกันข้อแรกนะคะ perfectly covers perfection ก็คือแบบปกปิดอย่าง perfect ให้ผิวที่แบบ imperfection ก็คือแบบให้ผิวที่มันแบบไม่ perfect แบบนั้น ก็โอ้ยไงหายตัดยก ข้อนี้ก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันไม่ได้แบบปกปิดขนาดนั้น เพราะยังรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ เออ แต่ส่วนตัวชอบนะ เพราะว่า เป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันแบบหนาๆ อยากให้แบบว่า เออ ให้ผิวเรียบเนียน แต่ว่าให้มันแบบว่าเป็นงานผิวอยู่อะไรอย่างเงี้ย ชอบนะ ถ้าปกปิดไปเลยมันก็จะดูแบบว่า เฮ้ย นั่นผิวหรือว่า นั่นผิวหรือว่าฝาบ้านอะฉามาอะไรขนาดนั้นล่ะเออ ไหวปะไม่ไหว นั่นแหละ ข้อนี้ก็ไม่เห็นด้วย แต่ชอบ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการ ข้อต่อไป Hide pores ก็คือ ปกปิดรูขุมขน อ่ะ มาเดี๋ยวมันค่อยเขียนเรื่องปกปิดรูขุมขนเหรอ เนี่ย ปิดปะล่ะ ส่วนตัวรูขุมขนไม่ค่อยกว้าง ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่า มันปกปิดหรือเปล่า แต่ก็น่าจะปกปิดนะ เออ เพราะว่าหน้าเนียนกันไปทางหน้าอยู่ ข้อต่อไปไงกีตาไม่เท่ากัน โอ้ปัญหาช่างอีกแล้วทีนี้ อ่า all day wear all day wear all day wear ก็คือติดทนตลอดทั้งวัน อันนี้ยังไม่รู้จ้ะ เพราะว่า ยังไม่ได้ไปใช้ชีวิตทั้งวัน แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะตอนเย็นแล้วแต่ก็คงใช้ชีวิตทั้งคืนนะคะ วันนี้น่าจะท่องราตรีอยู่ เออ ก็เลยคาดว่าน่าจะติดอยู่ เดี๋ยวต้องลองมา อันนี้เดี๋ยวลองมา มาแล้วมาบอกอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ที่ใช้ไปครั้งที่แล้วก็ติดโอเคอยู่นะ แต่ว่าต้องลองก่อนครั้งนี้เอาอีกรอบ ข้อต่อไปก็คือ Block ยู วี Ray with เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะจ๊ะ ข้อนี้เหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้ทาออกแดดอะเนาะ แต่คิดว่าน่าจะ บล็อกได้ เพราะถ้าบล็อกไม่ได้ เขาจะใส่มาทำไมใช่ไหมอุ้ยใช้มาหลอกดิสิใจลายโพดขี่ตัวโพดหลักก็ใช้มาหลอกกัน ก็นั่นแหละ คิดว่าน่าจะกันได้แล้ว วันไหนที่แบบว่ารีบๆขี้เกียจขี้เกียจก็จะใช้ตัวนี้ไปเลยทีเดียว โอ้ย ข้างล่างบ้านทำอย่างเนาะเสียงดังปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอยู่ โอเค ข้อต่อไป protect skin from pollution ข้อนี้ก็ไม่รู้อีกแหละ เอ้าฉันจะรู้ได้ไงว่าหน้าฉันโดนมลพิษกันแล้วนี่มันกันให้ฉันจะบ้าหรอใครจะไปรู้ มันเป็นผลระยะยาว อันนี้มันก็ต้องรอดู ลองดูกันต่อไปว่าแบบทำเธอทำได้เหมือนที่เธอพูดไหมอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
ข้อต่อไป brighten skin ทำให้หน้าสว่างขึ้น ก็น่าจะทำให้หน้าสว่างขึ้นอยู่ ดูจากหน้าขาวขึ้น โอ้ยปงเป้งปงเป้งข้างบ้าน ขาวน่าก็ทำให้หน้าขาวขึ้นอยู่ แต่ก็ไม่ได้ขาวมาก ก็ดีเพราะว่าส่วนตัวไม่ชอบแบบว่า แบบหน้าแบบขาววอกไม่ไม่ไม่ชอบเป็นคนผิวขาว ชอบเป็นคนแบบว่าผิวแทนแทนที่จะสวยอะแก โอเคปะ <laughs> เออ ก็นั่นแหละ ชอบชอบอันนี้ชอบอยู่ ก็ข้อต่อไป smooth skin smooth skin คิดว่าข้อนี้เขาเห็นด้วย เพราะว่าดูดิ หน้าแบบว่า แบบเนียนอยู่ เขาทำได้อยู่ข้อนี้เขาเห็นด้วย
Yes!
ข้อต่อไปข้อสุดท้ายที่ฉันแปลผิดไปในคลิปเมื่อกี้ <laughs> ก็คือ even skin tone ก็คือทำให้ผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอกัน ก็ข้อนี้ก็เห็นด้วยจ้ะเห็นด้วยเลย เอาไปเลย เพราะว่า มันก็ทำให้หน้าผิวหน้าเรียบเนียนกันทั้งหน้าเห็นไหมเออ ก็สรุปแล้วเจ้าตัวนี้นะจ๊ะ นางก็ทำงานแบบว่า คือไม่รู้อะว่าเป็นแบบที่คำเคลมหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าชอบ ชอบ เพราะว่าอยากที่ซื้อมาหา บี บี ค้นหา บี บี ที่มันแบบไม่ได้ใช้เป็นรองพื้น ที่แบบว่ามันจะไม่หนาเท่ารองพื้นทำให้หน้าแบบเรียบเนียนคือไม่ได้ไม่ได้อยากโชว์หน้าสดว่างั้นก็คือชอบชอบนางอยู่ชอบนางเพราะว่าเขาให้ผิวออกมาเป็นแบบเห็นไหม glow glow เพราะไม่ชอบหน้า matte เพราะส่วนตัวเป็นคนหน้าแห้งไง glow glow หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนี่ยังไม่ได้ทาอะไรนะเออ glow glow แบบไม่ matte อะไรเงี้ยชอบอยู่สวยสวยนางเลิศอยู่นางใช้ได้ถูกใจ แต่ว่าส่วนเรื่องอยู่ทนไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึง บี บีอะเนาะจะเอาอะไรเขามาเขาไม่ใช่รองพื้นแค่แบบให้ออกมาสวยก็พอแล้วที่สวยนี่อยู่ที่เบ้าหน้าหรือเปล่าวะ
Eh?
งานหลงตัวเองต้องมาอีบ้าก็ตามนั้นสรุปชอบค่ะ ชอบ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 เอาใจพี่ไปเลย แต่ลดบ่อยๆนะจ๊ะเพราะพี่ไม่มีตังค์อะเนาะพี่ต้องซื้ออีกหลายอย่าง ชอบหา ชอบหา ชอบหาก็เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเป็นรูปแล้วกันเนาะให้ดูแล้วกันเนาะไปแต่งหน้าต่อก่อน วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปข้อมูลอะไรต่างๆ มาฝากกันบ่อยๆนะคะ วันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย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 ไปแล้วนะคะ
Now I always hear, always hear them talking, talking about a girl, about a girl with my name, saying that I hurt you, but I still don't get it. You didn't love me, no, not really. Wait, I could have really liked you. I bet, I bet that's why I keep on thinking about you. It's a shame.